สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ กับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้มารีวิวนะ ไม่ได้พาเที่ยวนะครับ อ่าก็เป็นกล้องยี่ห้อ WELLCAM by Ausek นะ ตัวนี้เป็นรุ่น AT-S หกสิบ ที อาร์ นะครับ นี่ ตอนซื้อมา ก็เป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ถ่าย สี่ เค ได้นะครับ มีกันสั่นนะ มี Wi-Fi ต่อกับมือถือได้ด้วยนะครับ กันน้ำได้นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ สุดยอด เราก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็จะมีป้ายของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกล่องให้มาก็เป็นแบบนี้นะครับ มีหูหิ้วด้วยนะ ในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือนะ ตัวกล้องนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ที่ยึดต่างๆนะครับ โอ้เยอะแยะเลย โอ้เพียบเลยครับ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะ เต็มเลยครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มีไมโครโฟนมาให้ด้วยครับ เรามาดูกันนะครับ โอ้โห กองเบลเลอร์ครับ หมดละมีไมค์มาให้เราด้วยครับ นี่สุดยอด ตัวนี้เราสั่งซื้อพร้อม พร้อมไมค์นะครับ เราก็จะแถมไมค์มาให้นะ ในกล่อง ก็ถ้าไปซื้อแยกก็ร้อยกว่า รีโมทนะครับ record นั่นนี่คือ start stop ประมาณนั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวกล้องนะครับ กันน้ำได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับ นี่ตัว ตัวกันน้ำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ไม่โฟกัสเลย หน้าจอก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีจอหลังนะ จอหน้าด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดนะ เรา นี่ครับ เปิดออกมาเลย ลองเปิดดูครับ เปิดเครื่องออกมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ ถือว่าแจ่มชัดเลยนะครับ ครับ เมนูภาษาไทยนะ กันสั่นครับ เปิดครับ การบันทึกเสียงครับ เปิดครับ เมนูก็มีประมาณนี้ ลดเสียงรบกวนจากลมนะครับ อ้าว เปิดครับ อี วี การวัดแสงครับ ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะ เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถือว่าเล่นง่ายใช้งานง่ายนะ ที่เสียบการ์ดนะครับ นี่ช่องนี้นะ ตรงนี้เสียบไมค์ได้นะครับ และตรงนี้ก็เสียบ เอช ดี out นะ เอาไปต่อกับ ยู เอส บี เพื่อเอาสัญญาณภาพออกนะฮะ เพื่อเอาวิดีโอออกนะครับ รูเล็กๆ ตรงนี้เป็นรูไมค์นะครับ ลอกเลนออกมาแล้วนะ โอ้ย สวยงามเลยนะ จอข้างหน้า เราก็ยังไม่ได้ลอกเช่นกันนะ นี่ครับ สวยงามเลย ตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ ชนิดแบบถอดเปลี่ยนได้นะ นี่แบตเตอรี่เป็นแบบนี้ครับ โมเดล พี จี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เราต้องสั่งมาสักอีกสัก สองสามก้อนนะ ไม่งั้นไม่น่าจะพอ ก็คลิปหน้านะครับเรามาทดสอบกันนะครับว่าถ่ายออกมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ